ปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประเทศไทยกำลังอยู่บนทางแพร่งหรือจุดหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนแปลงระหว่างการแช่แข็งประเทศไว้กับรัฐมนตรีรักษาการของพรรคเพื่อไทยกับการได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ระหว่างเวียนว่ายอยู่ในวังวนแห่งความขัดแย้งและการเมืองแบบเดิมกับความหวังในการปฏิรูปประเทศไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตยังคงเกาะติดสถานการณ์ที่สำคัญ มุมมองต่อมวลมหาประชาชน ความหวังความเข้าใจร่วมกันกับระยะผ่านที่สำคัญของสังคมไทยเป็นเรื่องใหญ่ในวันนี้ รายการในครั้งนี้ ได้เรียนเชิญอาจารย์อนันต์ หาญพนิชพันธ์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนาสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตมาสนทนาให้กับท่านผู้ชม อาจารย์อนันต์นั้นได้ ตื่นตัวทางการเมืองเริ่มเคลื่อนไหวตั้งแต่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทำดนตรี วงต้นกล้าในยุคสมัยหลัง สิบสี่ ตุลาคมด้วย อาจารย์อนันต์เข้าร่วมการเคลื่อนไหวมาหลายต่อหลายครั้ง ทั้งในเมืองและในชนบท และก็มาเป็นนักเขียน นักวิเคราะห์สถานการณ์ นามปากกาจันทนาฟองทะเล สวัสดีครับอาจารย์อนันต์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณชาญวิทย์ครับ
สี่สิบ กว่าปีที่เคลื่อนไหวเรื่องการบ้านการเมืองกันมา และก็ติดตามมาโดยตลอด ณ วันนี้ความเข้าใจของผม เพื่อนอาจารย์อนันต์หลายคนที่ก็คิดเหมือนกับอาจารย์อนันต์ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนตั้งแต่ยุคสมัยนั้น อยู่คนละขั้วหรือแม้แต่ไม่มั่นใจ กับการเคลื่อนไหวของมวลมหาประชาชน อาจารย์อนันต์คิดว่ามันเป็นเพราะอะไร
คือต้องเข้าใจว่าว่า ความคิดของเรามันก็เป็นไปตามเหตุการณ์บ้านเมืองตามสถานการณ์นะครับ
ฮะ ครับ
คืออดีตอะไรปัญหาอะไรที่มันมีความชัดเจน นะฮะ คือ แยก ถูกแยกผิดได้ง่ายได้ชัดเจน
ฮะ
นะครับเช่นในทางการเมืองปกครองด้วยเผด็จการทหารอะไรเงี้ยนะสมัยจอมพลถนอมสิบสี่ตุลา หกตุลาอะไรเงี้ยผมคิดว่า อะไรที่มันง่ายแล้วเรามีองค์ความรู้พื้นฐานอยู่เนี่ย
เป็นประสบการณ์ตั้งแต่ยุคสมัยนั้น
แล้วเป็น เราก็แยกแยะได้ง่าย
ฮะฮะ
นะครับ หรือแม้แต่ว่าเราเคยเข้าร่วมกับขบวนการในป่าแล้วก็ ต้องถอนตัวออกมา
ครับ
มันก็มีกระบวนการที่แยกแยะได้ว่าเออมันไม่น่าจะใช่ไปไม่ได้
ฮะ การต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
นะครับ นะครับ
ฮะ
ช่วงหนึ่งก็เราเดมมองว่าเป็นไปได้มองช่วงต่อไปด้วยด้วยความเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์เราก็จำแนกแยกแยะได้คือมีความ
ฮะ ฮะ
ง่ายในการจำแนกแยกแยะ แม้แต่หลังนั้นแล้วเนี่ยเราเกิดการขยายตัวขององค์การ เอ็น จี โอ การเคลื่อนไหวของชาวบ้าน
ครับ
นะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิชุมชนนะฮะสิทธิของประชาชนต่างๆเนี่ย เราก็ยังจำแนกได้
ฮะ
นะครับ เพียงแต่ว่าเราพอผมคิดว่าสักสิบกว่าปีมานี้แหละที่การจำแนกตรงนี้มันคลุมเครือ
ฮะ
มันยากขึ้นเพราะว่า พลังอำนาจสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับความถูกความผิดความเป็นขาวเป็นดำอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่สุดขั้วออกไป
ฮะ
สองฝั่ง
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติ
ฮะ
เพราะว่าเราต่างมีชุดความคิดของเราในการมองนะครับ
ครับ
ชุดความคิดเราอาจจะติดมาตั้งแต่หนุ่มตั้งแต่เราเรียนหนังสือตั้งแต่อะไรก็แล้วแต่
ฮะ
นะครับบางคนอาจจะยึดอยู่ตรงนั้นบางคนอาจจะเปลี่ยนหรือคลี่คลายไปซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องการเวลาเพราะนั้นผมมองว่าเป็นเรื่องไม่แปลกในเรื่องความแตกต่าง
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับ
ความหวาดระแวงกับผู้นำการเคลื่อนไหว บางคนแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยตั้งแต่ สี่เก้าห้าหนึ่ง จนมาถึงวันนี้กปปส.และเครือข่าย มันก็เป็นอันเดียวกันไหมกับที่ว่า
คือ <coughs> อยากจะพูดเจาะจงไปเลยพูดถึงปัจจุบัน
ฮะ
เราอยู่กับกระบวนการ มวลมหาประชาชนนะฮะ มีกกปสมีคปทมีกองทัพธรรมมีกองทัพประชาชนมีหลากหลายมากที่รวมกันที่เราเรียกว่ากระบวนการมหากระบวนการประชาชนที่เรียกว่ามวลมหาประชาชน
ฮะ ฮะฮะฮะ ครับ
ผมอยากจะ <coughs> มองอย่างนี้นะครับว่า จุดที่ต้องทบทวนแล้วก็ต้องยืนยันย้ำนะฮะ เพื่อเกิดความชัดเจนแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะวางกรอบในการพินิจพิจารณา กระบวนการเนี่ยนะฮะผมคิดว่ามันมีอยู่ สามสี่ เรื่องที่จะต้องชัดเจนแล้วก็ต้องตอกย้ำให้ชัดเจนแล้วก็ต้องพูดให้ชัดนะครับ
ครับ
ที่หนึ่งเลยกระบวนการมวลมหาประชาชนที่ปรากฏอยู่ปัจจุบันเนี่ยที่หนึ่งมันเป็นกระบวนการภาคประชาชน
ทำไมถึงคิดว่าเป็นอย่างนั้น
นะ มันเป็นกระบวนการภาคประชาชนหมายถึงเป็นการขับเคลื่อนของประชาชน
ฮะ
นะฮะไม่ใช่เป็นกระบวนการของพรรคการเมืองนะครับที่ว่าเพื่อจะไปได้อำนาจรัฐเพื่อจะ
ฮะ
เข้าสู่กระบวนการอำนาจอะไรต่างๆเป็นเหมือนกระบวนการประชาชนที่เกิดขึ้นมาที่เราเห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขื่อนเรื่องปากท้องเรื่องอะไรต่างๆอันนี้เพียงแต่ว่านี่เป็นประเด็นที่รวบยอดเป็นประเด็นทางการเมือง
ฮะ ฮะ
แต่มันยังมีความเป็นกระบวนการประชาชนหรือเป็นการเมืองภาคประชาชน
ฮะ
ประเด็นที่สองก็คือว่า กระบวนการนี้เรียกร้องกดดันต่อทุกพลังในสังคม
ครับ
นะครับไม่ใช่เรียกร้องต่อพรรคเพื่อไทยนะ นะครับไม่ใช่เรียกร้องต่อพรรคการเมืองเฉพาะเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นเรียกร้องต่อทุกพลังอำนาจในสังคม
ฮะฮะฮะ ฮะ
นะกลุ่มชนชั้นนำในเศรษฐกิจธุรกิจนะครับใน นักวิชาการในสถาบันการเมืองต่างๆนะครับราชการผมคิดว่าข้อเรียกร้องต่อ
ฮะ
ของกระบวนการอันนี้เรียกร้องต่อทั้งสังคม
ฮะ
ประเด็นที่สามที่ชัดเจนที่สุดนะครับแล้วก็ไม่เคยเกิดความชัดเจนอันนี้ก็คือว่าธงของกระบวนการนี้ชัดเจนเรื่องการปฏิรูปประเทศไทย
ฮะ
นะครับ ประเด็นที่สี่นี่เป็นเรื่องสภาพแวดล้อมหรือสภาวะวิสัยซึ่งแตกต่างจากอดีตที่ผ่านมามาก ก็คือว่าในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมาครั้งนี้เป็นการเรียกผมอาจจะเรียกว่าเป็นการแตกระเบิดของความอดทน นะครับ
ฮ่า
คือมันเหมือนกับสายธนูที่มันเหนี่ยวไปสุดกำลังนะครับสุดปลายแขนแล้วแล้วก็พุ่งออกไปเนี่ยมันไปไกลเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด
ของพลังเงียบในสังคม
บางคน ของใช่ครับบางคนอาจจะเรียกว่าอะไรอะทฤษฎีไร้ระเบียบหรือว่าเคออสอะไรก็แล้วแต่
ฮะ
แต่มันเป็นสภาพนั้นจริงๆคือหมายความว่ามันเป็นสภาวะของการสิ้นสุดซึ่งความอดทน
ฮ่า
นะฮะจากเหตุการณ์ที่รัฐบาลได้กระทำการหลายเรื่องโดยเฉพาะที่การแตกระเบิดจากพรบนิรโทษกรรม
ฮ่า รัฐบาลเป็นผู้ที่ทำให้เรื่องนี้มันชัดเจน
ใช่ครับ เพราะเนี่ยนี่คือสภาวะวิสัยทำไมเราถึงเราถึงจะมองกระบวนการนี้ว่ามันไปสุดทางนะครับมัน มองคนก็มองว่าสุดขั้วบางคนก็มันว่ามัน
อ่า
คาดเดาไม่ได้
ฮะฮะ
นะครับแล้วมันเกิดข้อเสนอซึ่งโหใหม่มากกับสถานการณ์นะครับ
อาจารย์พูดคำว่าสุดขั้วก็มีบางคนบอกว่าอย่าไปหวังอย่าไปคิดว่าจะต้องเอาทีเดียวให้ได้ทำไมไม่ค่อยสะสมชัยชนะไป
คืออันนี้มันมันเป็นเรื่องความเข้าใจของขบวนผมพูดคำว่าสุดขั้วไม่ได้หมายว่าขบวนการนี้สุดขั้วแต่พูดเพื่อจะอธิบายความว่าภาวะแตกระเบิดของความสุดสุดสิ้นความอดทนเนี่ยนะครับอันนี้ที่สั่งสมมากับระบอบที่เราเรียกระบอบทักษิณสิบกว่าปีเนี่ย
ฮะ ฮ่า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  ครับ
มันนำไปสู่ไอ้ความ ความอะไรกับข้อเรียกร้องที่มันเหมือนกับสุดจะทนทานแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นข้อเรียกร้องที่ประเภทแบบ ยังไม่ไปเลือกตั้งนะ
ฮะ
นะครับข้อเรียกร้องเนี่ยผมต้องปฏิรูปประเทศไทยก่อนนะแล้วปฏิรูปอะไรข้อข้อเรียกร้องในการปฏิรูปนี่แรงมากสำหรับสังคมไทย
ฮะ ฮะ ฮะฮะ
นะครับพูดเรื่องการกระจายอำนาจพูดเรื่องการพูดเลือกตั้งผู้ว่าเลือกการปฏิรูประบบการเมืองผมคิดว่า
ฮะ
เป็นข้อเรียกร้องที่เข้มข้นมาก
ฮะ
ยิ่งกว่าการปฏิวัติอีก นะครับ
ถ้ามองที่ข้อเรียกร้อง
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะจะทบทวนอันนี้ไงเพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจกระบวนการนี้ผมว่าเราต้อง ต้องต้องยอมรับหรือมองเห็นความจริงข้อนี้ที่สามสี่ด้านที่ผมเรียนมานะครับว่าที่หนึ่งมันเป็นกระบวนการภาคประชาชนกระบวนการภาคประชาชนเนี่ยเป็นครั้งแรกที่กระบวนการภาคประชาชนนำเสนอนโยบายทางการเมืองของตัวเองนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องบอกว่ามาฟังพรรคการเมืองพรรคนี้อยากจะเอาอย่างไร
ฮะ ฮะ ฮะฮะ
คุณต้องการอะไรเราจะให้คุณแต่ครั้งพรรคกระบวนการนี้ประชาชนอันนี้ไม่ได้บอกว่า
ฮะ
คุณเอาอะไรเสนอผมจะเอาอะไรผมจะเสนอคุณ
ฮะ
นะครับ
และก็น่าสังเกตว่าหลายครั้งที่ไม่ได้เริ่มมาจากแกนนำบนเวที
ใช่ครับ
แต่ผลักดันกันเข้าไปจนเกิดการปรับการเปลี่ยน
ถูกต้องข้อเรียกร้องหลายหลายอันเนี่ยมันก็ค่อยๆเกิดขึ้น
ฮะ
นะครับผมคิดว่าข้อเรียกร้องเช่นเรื่องประเด็นเรื่องพลังงานเลยอะไรต่างๆนะครับ
ฮะ
หลายเรื่องรวมทั้งแม้แต่เรื่องประเด็นเรื่องของเกี่ยวกับคนจน นะครับหลายเรื่องที่สอดแทรกอยู่ในนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการผลักดัน เพราะฉะนั้นที่ผมทำถึงต้องย้ำว่านี่คือกระบวนการปฏิรูปสังคม
ฮะ
ครั้งใหญ่โดยโดยกระบวนการภาคประชาชน
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ความที่เป็นกระบวนการภาคประชาชน สิ่งที่เขาเสนอเนี่ยเขาเสนอได้รอบด้านร้อยเรียกว่า สามร้อยหกสิบองศา นะครับเสนอแม้แต่รูปแบบรัฐจะเสนอได้เสนอได้หมดเขามีสิทธิ์เสนอไงเป็นประชาชนเนี่ย
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า
เสนอกล้าเสนอที่บอกยังบอกว่ายังไม่ไปเลือกตั้งซึ่งพรรคการเมืองอาจจะเสนอไม่ได้นะครับ
อ่า ใช่
แต่กระบวนการประชาชนเสนอได้ผมเลือกมาเยอะแล้วผมเลือกมาไม่รู้กี่
ฮะ
กี่รอบแล้วอะไรเงี้ยอย่างนี้เป็นต้น
ฮะ ครับการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีหลายจุดโดยเฉพาะตอนนี้เองที่อาจจะมีโอกาสเป็นจุดพลิกผัน อาจารย์อนันต์มอง จุดพลิกผันยังไงบ้าง
คือ <coughs> ถ้าเรามองดูกระบวนการเนี่ยนะครับ เราอาจจะย้อนไปหกเดือนเนี่ยเราผมคิดว่ามันมีสิ่งที่เราเรียกว่า คาดคิดไม่ถึง นะฮะ
ฮะ
หลายเรื่อง คาดคิดไม่ถึงหมายความว่า ถ้าเราเอากรอบความคิดหรือว่ากฎเกณฑ์เก่าๆไปจับเนี่ยเราจะคิดว่ากระบวนการไม่มีทางจะเดินหน้าไปได้เลย
ฮะ
เช่น ประท้วงเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรม
ครับ
เมื่อกฎหมายนี้ถูกถอนออกไป มันก็ต้องหยุด ก็ต้องซาต้องจบต้องถอยต้องผ่อย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ปล่อยต้องผ่อนนะฮะ อ้าวยังไม่ผ่อนยุบสภาก็ต้องจบ
ฮะ
ต้องถอยต้องผ่อน
ฮะ
นะครับนะไม่จบ
และกลายเป็นทำให้เกิดล็อกขึ้นมาอีกด้วย
นะ ใช่ สถานการณ์มันเอื้ออำนวยให้เกิดด้วยมันถึงมันเป็นสภาพเหมือนปัญหามันมันฝีแตกกันนะครับ
ฮะ
ใช่ไหมฮะประเด็นชาวนาประเด็นนโยบายจำนำข้าวที่มันปะทุขึ้นมานะฮะจากการยุบสภา
ฮะ
โดยที่ไม่มีใครคาดคิดเนี่ยนะฮะว่า
ครับ
จะเกิดสภาวะที่ว่าไม่มีเงินจ่ายเพราะเหตุว่าตัวเองไปยุบสภาและได้ทำลาย
ฮ่า
อำนาจบริหารตรงนั้นของตัวเองไปโดยไม่ทันตั้งตัว
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ
อะไรต่างๆมันปะทุคือปัญหามันปะทุขึ้นมาด้วยใครจะเป็นนึกว่าปัญหาชาวนาปะทุขึ้นมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า
ครับ
สิ่งที่มันเคลื่อนไปเนี่ย ขบวนการนี้มันบุกเบิกหนทางของมันไปเรื่อยๆนะครับ
ฮะ
เราเราถ้าเอากรอบกฎหมายไปจับเนี่ยเราก็หรือเอากรอบวิธีคิดแบบเก่าๆในการวิเคราะห์สถานการณ์แบบเก่าๆไปจับเนี่ยเราไม่มีทางเลยว่าจะมองอันนี้ว่ามันจะคลี่คลายมาอย่างนี้ได้
ฮะ ครับ ฮะ
มันต้องจบตั้งแต่ยุบสภาแล้วแต่ทำไมไม่จบแล้วทำไมมันขยายตัวได้
บางคนก็บอกว่าทำไมไม่เลิกกันแต่ตอนนั้นก็ทำให้มันเนี่ยกลายเป็นปัญหามีคนเสียชีวิตยี่สิบกว่าคนเนี่ย
คือมีคนก็พูดอย่างนี้เยอะนะครับแต่ว่าถามว่าปัญหาคนเสียชีวิตนี่ใครทำให้เสียชีวิตอันนี้ต้องตอบอันนี้มันเป็น
ฮะ ครับ
สามัญสำนึกปกติมากก็ถามดูว่าใครทำให้เสียชีวิตนะครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นที่ที่มีน้ำหนักในการมาโต้แย้งแต่ประเด็นเรื่องยุบสภาก็เหมือนกันคือประชาชนมีสิทธิ์จะตอบขณะนี้ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ
ฮะ
ตัดสินใจอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ประชาชนมีสิทธิ์จะตอบ
ครับ
คือคุณวางกฎของคุณขึ้นมาเองนะครับว่าถ้าไม่พอใจผมก็ไปเลือก ตั้งใหม่
ฮะ
นักการเมืองพูดอย่างนี้หมดนะครับไม่ได้ไปพูดแต่พรรคเพื่อไทยนะ
โดยไม่ได้เปลี่ยนเงื่อนไขอะไร
พรรคประชาธิปัตย์ก็เคยพูดอย่างนี้นะคุณชวนหลีกภัยก็ชอบพูดแบบนี้
ฮะ
นึกออกใช่ไหมครับไม่พอใจก็ไปเลือก
ฮะฮะ
ประชาชนเราก็ฟังนี้มาเยอะผมคิดว่านะฮะ
ฮะ
จนเราสะสมไอ้กระบวนการแบบนี้การเรียนรู้ของเราว่ากระบวนการเลือกตั้งเนี่ยมันมีปัญหาในตัวมันเองหลายเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ตั้งแต่ ที่เรามีการใช้นโยบายประชานิยมและการใช้กลไกในเรื่องของรัฐะและเงินเมื่อการเลือกตั้งเนี่ยนะ
ครับ
เราพบว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มันบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงตั้งคำถามกับการเลือกตั้งเราจึงเกิดคำถามเรื่องเกิดประเด็นเรื่องปฏิรูปของการเลือกตั้ง
ฮะ ครับ
ซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับการปฏิเสธการเลือกตั้งนะ
ฮะฮะฮะ
ไม่ใช่การแบบว่าไม่เอาเลือกตั้งนะ
ไม่มีใครบอกว่าจะไม่เลือกตั้งแต่ต้องปฏิรูปก่อน
นะ ใช่ครับ ครับ
ฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย อาจารย์อนันต์ได้ ให้ทัศนะที่ชัดเจนว่ามวลมหาประชาชนคืออะไรอยู่ในสถานการณ์ความเป็นมาอย่างไร
ครับ
ยังเป็นประเด็นที่ยังต้องต่อเนื่องว่า แล้วเราจะมีความหวังที่จะ ผ่านระยะนี้ไปได้ สู่การปฏิรูปได้จริงไหมดีจะขออาจารย์อนันต์ในช่วงหน้า ท่านผู้ชมครับปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเกาะติดติดตามวิเคราะห์สถานการณ์ที่สำคัญพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ